โอเคครับแล้วก็สวัสดีครับผม วันนี้พี่ชินจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวงาน ไหมนะครับเสียงอาจจะอื้ออึงหน่อยนะเพราะว่าพี่ชิน ใส่แมสนะครับเพราะว่าเขาบังคับเลยนะครับว่าให้ใส่แมสก็เลยไม่สามารถที่จะ พูดเสียงเต็มๆได้นะครับโอเค ตอนนี้พี่ชินมากับ หลานๆนะครับ นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศกันเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไป ปาโป่งนะ โอเคครับ สยามชัย
ซักแบบระบบนะอาบน้ำอุ่นครับให้เราเลือกมากมายกับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับสวัสดีท่านที่กำลังเดินไปเดินมา
ให้ดูบรรยากาศ
ด้วยนะครับเราอยู่ ที่
ลูกชิ้นในอร่อยนะครับเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทมาทุกปี
เดินผ่านไปมาเชิญ
มาทุกปีแล้วก็กินทุกปี
ลูกชิ้นหมู
เดี๋ยวขาออกก็กิน
แท้ 100% และ
ชิ้นหมูแท้ 100% อันนี้กำลังเป็นที่นิยมนมเหนียวหรือเปล่า โอ้ โรตียักษ์โรตียักษ์ โอ้ โอเคครับ โรตียักษ์นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ วันนี้คนก็ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะครับมาเรื่อยๆนมปั่นนมปั่น นมปั่นนมปั่นโอ้โรตี ฮะ อะไร <laughs> โอ้ ยำนะครับ ร้อนๆเลย อันนี้ก็มาปีแล้วก็มากินครับ ปีที่แล้วตรงนี้ปลาโป่งมันอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้แม่จรินนี่มาทุกปี นะ เด็กจิ๋ว โอเค โอ้ เข้ามาไงแล้วรู้สึกว่าคนจะเยอะขึ้นนะครับ คนเยอะขึ้นคนเยอะขึ้นเข้ามาไงแล้ว อ๋อ
พวงกุญแจนะคะอันเดียว
อันนี้อะไร
50 บาท
ข้อเล็ก
แจนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกหยิบมาก่อนได้นะจ๊ะ
ๆโอเค เห็นไหมแต่ละคนหิ้วตุ๊กตาออกมาแล้ว นี่ตุ๊กตาตัวใหญ่ออกมาแล้ว โอเคครับ นี่เห็นไหมตุ๊กตาตัวใหญ่ บิงโกหรือเปล่า โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเข้าโซนของร้านปลาโป่งเลยนะครับ เมื่อก่อนมันมี2โซนนะตอนนี้เหลืออยู่โซนเดียวมั้งถ้าพี่ยินจำไม่ผิด อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเดินดูร้านปลาโป่งก่อนนะ แล้วค่อย ไปกิน ต้องแวะ เดี๋ยวค่อยไปหาเดินกิน โอเค ไป
ตัวใหญ่จ้า
จับไปเนี่ย
ตัวใหญ่ได้ทั้งร้าน จากตัวใหญ่นะจ๊ะจากตัวใหญ่ ถูกใบละ50 บาท นะเป็นตัวเล่นง่ายๆจะเป็นตัวเล่นง่ายๆฮะ ได้บัตรแล้วเตรียมวาง เตรียมวางจะเตรียมวาง เร็วเลยจ้ะเร็วเลยจ้ะเตรียมได้ เตรียมวางจ้ะเตรียมวาง
เอาใหม่
ได้นี้จบได้จบ
เดี๋ยวก่อนมาเล่น
ขอให้การดูเรื่อย
ปรับอารมณ์กันปรับแล้วกัน
ที่ไหนกันดีนะ
ฮะ
ดีนะจ๊ะดีนะ 12 3 27 28 เดินไปเลยจ้ะไปเลย
ลองดูลองดู
นะเป็นตัวเล่นง่ายๆเลือกบัตรเลยจ้ามาใหม่เลือกบัตรเลยจ้า
ปลาไม่ปักครับดอกเดียวแล้วตัวใหญ่นะดอกละตัวไม่ปักแบบนี้เรียกได้ทั้งร้าน
จ้ายังทันยังไวยังไวจ้ะ ตรงไหนดีตรงไหนบ้าง
ดอกตัวใหญ่ มาลอง
เลือกนั่งได้เลยจ้ะ
มาลอง
แจกทั้งร้าน
ปลาไม่ติด
เราเลือกกันได้ทั้งร้าน
ปลาไม่ปัก
จ้า50 บาทได้บัตรเก็บใบจ้าเข้ามาเลยจ้า
ไม่ปักครับ
ลองเล่นกันได้จ้าลองเล่นกันได้
นี่เดี๋ยวให้ลอง เราก็ได้
เลือกบัตรเลือกใบแล้วดูตัวอย่างให้เข้าใจนะมันบินง่ายแต่บินได้หลายวิธี พร้อม ได้บัตรแล้วเตรียมวาง
ดีครับ ได้รางวัล
หมายเลขตัวแรกต้องเร็วต้องไวนะบินได้หลายวิธี หมายเลขตัวแรก
เป็นปลายไม่ปักอะเดี๋ยวดูไว้
หมายเลข 20 มีระวางจ้ะหมายเลข 20ดูให้ดีดูให้ทั่ว
ดู ดูปูดู ตัว จับอยู่นี้
มาใหม่นั่งเลยจ้ะได้บัตรไว้รอรอบหน้า
เออ
หมายเลขต่อไป 28
ข้อมือนี่เอามือแขนไปข้างหน้าครับหักข้อมือสะบัดแรงๆ
ดูให้ดี
ปักนะครับ
28 มาใหม่นั่งเลยจ้ะอยากได้เล่นปลาตัวใหญ่ลองเล่นกันได้
หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวตัวใหญ่ เลือกได้ทั้งร้าน
หมายเลขต่อไปหมายเลข 4
หนึ่งดอก20 บาทหนึ่งดอก20สามดอก50ดอกละตัว
หมายเลข4 หมายเลข20หมายเลข28 ดูดีๆมีระวาง
เอาเถอะ สามดอก
มาใหม่นั่งเลยจ้า
สามดอก500ครับ
หมายเลขต่อไป29ดูดีๆ29 มาใหม่นั่งเลยจ้า หมายเลขต่อไป30
กว่าจะปาได้
ดูให้ดีหมายเลข30มาใหม่นั่งเลยจ้าอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไว้เลยจ้า
พี่อ่านหนังสือไม่ออกครับ
หมายเลขต่อไป24
อ่านหนังสือออกเปล่า
บิงโก
ปั๊มไหมปั๊ม
สิ้นสุดที่หมายเลข 24
ไปเรียนไปป่ะ ไปเรียนไป
พนักงานตรวจบัตรให้ด้วย24มีของใครดีไหม
ฮะ
พนักงานดูให้ด้วย มีของใครดีไหม รอบนี้จบรอบจบเกมที่หมายเลข24มีไหมจ๊ะมีไหม มีของใครดีไหม
ไปเอา <laughs> หนึ่งอัน
จ้าเล่นกันใหม่ขายกันต่อ
ลูกละตัวเลยเข้าเล็กได้เล็กเข้าใหญ่
20 บาทนะครับเก็บเพื่อเสี่ยงดวงดูคุณน้องมาเอา
คืออะไร
ได้ใหญ่เลยจ้ะ
อีกแล้วนะครับเอาเลยครับเอาเลย
หนึ่งลูกหนึ่งตัวเลย
เราแจกจริงครับไม่มีฟรีไม่ฟาวนะครับไม่ฟรีไม่ฟาวเลย
เข้าใหญ่ได้ใหญ่เลยจ้ะ ลูกละ20 3ลูก50เลยจ้ะลูกละตัวเข้าเล็กได้เล็กเข้าใหญ่ได้ใหญ่เลยจ้ะ หนึ่งลูกหนึ่งตัวหนึ่งลูกหนึ่งรางวัลเลย
อันนี้ก็เป็นยิงปืนนะครับ ยิงปืน บีบีกัน สรุปแล้วงานไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับก็มีร้านปลาโฟมไม่ปักร้านหนึ่ง แล้วก็ร้านโยนซองบุหรี่นะครับ แล้วก็บ้านผีสิง รถบัมป์
เข้าไปมาเข้าไปเลยเข้าไปมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเข้าสู่ภายด้านในกันเลยจ้ะมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเข้าสู่ภายด้านในกันก่อน
มีรถบัมป์ อากาศก็ ร้อนๆหน่อย
ด้านในไม่น่าเกมไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะภายด้านในเป็นความสนุกสนานนะจ๊ะจะเริ่มสนุกสนานแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเข้าสู่ภายด้านในเลย
เดี๋ยวพี่ชินจะลองเล่นดูนะครับ
เข้าไปมาเข้าไปเลยเข้าไปมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเข้าสู่ภายด้านในเลย มาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเข้าสู่ภายด้านในกันก่อนค่ะ
ดาวแตกดาวแตก
ตายหา ตายของกลม จมน้ำตาย ตาย ผีเปรต อสุรกาย ป่าช้าแตกมันมารวมกันอยู่
ไม่ได้ดาวแตก
จมน้ำตาย ตาย ผีเปรต อสุรกาย
ไปได้เลยเดินมาเลยแล้วเดินมาเลยค่ะ
บ้านผีปอบ บ้าน
ดาวแตกก่อน ดาวมันแตก
ผีปอบ ตื่นเต้น ระทึกขวัญ
รางวัลละตัวครับจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่เด้อพี่น้องเลยลองเล่นลองลุ้นดูก่อนจับรางวัลดูก่อน
โอเค Crazy Wave
รางวัลละ20 บาท3ใบ50 บาทนะครับรางวัลละตัวเลยจ้า
คลื่นคลั่ง
เปรียบเทียบเสียงดวงดูได้นะครับ
ก็มีแค่นี้นะครับ งานไม่ใหญ่มากนะงานไม่ใหญ่มาก ก็เนื่องจากว่าไม่มีดนตรีไม่มีพวก ไม่มีหมอลำไม่มีดนตรี ก็เลยทำให้งานอาจจะเงียบๆหน่อยนิดนึงนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยนี่ อันนี้ผู้ชาย ตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็ให้ แขนยื่นไป ปกติ แขนยื่นยื่นยื่นแล้วโยน หลุดมือนะโทษโทษโทษอันนี้คือหลุดมือ
ก็โอเค
แขนเอื้อมไปได้เนี่ยเอื้อมไปได้เลย เอื้อมได้เลยค่ะ เอาไปใกล้ๆตบมือเราได้ไหมอุ้ย อันนี้แรง เล่นได้นะคะ
โอเคนะครับ สรุปแล้วก็โอ้ ได้ทั้งหมด4ตัว <laughs> ได้ไปเยอะเกินไปเห็นอุ้มมา4ตัวไม่ให้เล่นเลยนะไม่เป็นไรครับเข้าใจ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวเราไปเจอที่อุดรดีกว่านะครับเจอที่อุดรน่าจะสนุกกว่านี้ นะ เจอที่อุดร เก็บโซนนี้ไฟดับนะ โซนนี้ไฟดับเดี๋ยวเราเดินไปหาเดินดูของกินดีกว่าเนาะ โอเคก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศกันเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ ประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็มี ร้านปลาโฟมก็รู้จักกันนะครับก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะ พี่ชินไปเล่นร้านอื่นที่ยังไม่ได้เล่นดีกว่าเนาะ ทุกคนก็อยากจะดูพี่ชินเล่นเนาะแต่ว่า บางทีร้าน ที่เราเคยได้แล้วเราก็ไม่อยากจะไป มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นธุรกิจนะเนาะเราก็ไม่อยากจะให้เขาขาดทุน ที่อันนี้พี่ชินเข้าใจเขานะครับเข้าใจ ถือว่า เอาไว้รอบหน้านะ โอเคอันนี้ก็ปลาโป่ง3ดอก40ร้านแรกก็จะแพงหน่อยนะครับแล้วก็ระยะค่อนข้างที่จะไกล นะ โอเค เดี๋ยวเดินดูของกิน จะเต้นเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินหาดูของกินต่อครับ หิวมากนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหาเดินดูของกินทีนี้ก็ อากาศร้อนครับคนมันเยอะมันก็เลยร้อน โอ้ฮ้อนนะแถวๆนี้ เริ่มฮ้อนแล้ว ใต้หิวแล้วใช่ไหม เดินไปหาดูของกิน หิวแล้วใช่ไหม ไปทางไหนดีอะ โอ้คนเยอะนะ ว้าด โอ้นึกว่าคนถ้ามาวันที่4ที่5ที่ชินว่าน่าจะคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โอ้โห สี่แยกตรงนี้ติดตลอด นะต้องระวังกันด้วยนะครับกระเป๋า โอ้ มีแต่ของน่ากินน่ากินนะ กินไหม กินไหม มันคือรังผึ้ง อ๋อไข่หมึกใช่ไหมเออ เอาเลยไข่ปลาหมึกไง เอาไหมเอาเลย ทอดใหม่ๆเลย โอ้คนเยอะคนเยอะ คนก็เยอะ อากาศก็ร้อนหน่อยนิดนึง โอ้ เอามานี่ตัวนี้ก็ได้ โอเค หมูแท้เนื้อแท้ โอ้ร้อนร้อน คนเยอะนะครับทุกคนโอ้ นี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดหรือว่าวันศุกร์วันเสาร์นะครับ นี่วันอังคารหรือเปล่าวันอังคารคนยังเยอะขนาดนี้นะครับทุกคน ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นี่น่ารับรองว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้นะ โอเคก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศกันเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน โอ้โห ไม่ ตอนแรกที่เลือกมาวันนี้เพราะว่า คนน่าจะไม่เยอะพี่ชินก็เลยเลือกมาวันนี้นะครับสรุปแล้วมาวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากมากจน โอเคครับทุกคน ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับถ่ายให้ดูของกินไปด้วยเดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่เบื่อสำหรับ FC คนไหนที่อยากดูบรรยากาศในการแบบ มีของกินด้วยอย่างเงี้ยโอเคมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับก็ สรุปแล้วก็สลับกันไปนะครับจะได้มีแบบหลายรสชาติหลายอย่างหลายแนวนะครับก็มีปลาโป่งด้วยมีกินมีอะไรด้วยนะครับ โอ้ น่ากิน
หอยใหญ่ไข่แดง
โอ้ยของกินเยอะมากเลยครับทุกคน นี่ขอนแก่นยังขนาดนี้นะครับถ้าจะไปอุดรน่าจะเยอะกว่านี้นะ ก็เดี๋ยวเราไป ดูอุดรอีกทีนึง อุดรพี่ชินว่าน่าจะไปประมาณวันที่3ที่4ที่5นะครับ เดี๋ยวพี่ชินต้องดูวันและเวลาอีกทีนึงว่าจะไปวันไหนดี ตอนแรกคิดไว้ว่าจะไปไม่อะไรเลยคิดไว้ว่าจะไปวันหยุดนะครับทีนี้มาเห็นแบบ เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ พี่ชินอาจจะเปลี่ยนใจนะครับเป็นไปวันปกติดีกว่าเพราะว่าไปวันหยุดนี้รับรองว่า คนน่าจะเยอะเต็มไปหมดเลยนะ นี่เหรอ
เอาหนึ่งแก้วนะครับ
เอาขนาดเล็กใช่ไหมครับ
ครับมีไซส์เดียวครับ
แก้วหนึ่ง โอ้ พ่นควันเหรอ นี่ไง เอาแบบควันออกหูด้วยนะครับ ออกหูออกตูดด้วย <laughs> โอ้ ว้าว เป็นอย่างนี้เหรอ มันเหมือนเส้นได้เลย เหมือนเส้นได้แต่ว่า โอ้แดง หนวดมังกร
กับมังกรไหมครับยื่นสดใหม่ๆกันเลยนะ
สดๆใหม่ๆเลย
มือกำไม่เข้าเท้าเหยียดไม่ออกปวดตามข้อปวดต้นคอ
โอ้เกลี้ยงเลย แจ๋ว
เราของไว้นะฮะผมกลับไปด้านนี้ครับเสื้อผ้าห้องน้ำห้องนอนรถยนต์เข้ามาประกาศที่เลยครับ ตรงไหนที่มีกาศไปตั้งไปวางนะฮะค่าสีค่าสีสีก่อน
อืม โอ้ร้อนร้อน อร่อยไม่เผ็ดหรอ ไม่เผ็ด อ่ะ จัดคำใหญ่ๆโตๆทางตรงไม่ต้องอ้อมนั่นแหละ <laughs> อันนี้ช่องอะไรนะ ช่องเฟียต้า เฟียต้าอีทแหลก มาทุกปี โอ้ ตุ้ง ตุ้ง
เมื่อกี้เจอมาสองเจ้าแล้ว
เหรอ อิ่มไหม ชิมจะอิ่มเลย โอเค อ๋อวนมาที่เดิม
จะติดสวยๆนะ
แม่จรินมาอีกแล้วขนมหม้อแกงแม่จรินนะครับ
จะเป็นหูฟังใส่ค่ะซัมซุงนะ
โอ้ ขั้นตอนในการอ๋อไม่ใช้มีดนะก็ใช้ได้ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ อ๋อใช้ได้หั่นเลยแวบอย่างนี้นี่เอง โอเคโอเค เอ้า ตกใจหมด <laughs> รายการรายการ มนุษย์ปูนปั้นครับ อ๋อ <laughs> เฟต้าเฟต้าดึงกระป๋องนะแล้วก็วิ่งนะ
ทำไมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
เขาวิ่งตามเลยไง
ดีเนียนเนี่ย ไม้ละ3 บาท
โอเคก็สุด
ชิ้นหมูเมืองกระ
ทางแล้วนะครับทุกคน
ไม้ละ3 บาท
สรุปแล้วก็
สะอาดปราศจาก
สนุกไหมสนุกนะครับ แต่ก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ โอเคครับทุกคนก็ ออกมาแบบสะบักสะบอมเลยนะครับทุกคนหลังจากที่เข้าไปในงานนะ อากาศมัน ข้างในมันร้อน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ที่อุดร
เหลือลูกเดียว
ไหน โอ้
โอเคคนที่เลือกเลยแล้วแต่จะเลือก เดี๋ยวให้เลือกทีเดียวเลยก็ได้
ไปเล่นอะไรอื่น